สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูนะครับ การให้อาหารปลานะครับไซส์ประมาณ 1.8 นิ้วนะครับ เราฝึก เขากินอาหารเม็ดตั้งแต่ ปลา1 เซนนะครับ ตอนนี้ก็ไซส์ 1.8 นิ้วแล้วนะครับ อีกประมาณสัก3 วันก็จะเป็นปลาประมาณสัก2 นิ้วเต็มแล้วนะครับ วันนี้เราให้อาหารมื้อที่3นะครับ ใน1วันนี้เราจะให้ประมาณ3มื้อนะครับ สำหรับปลาเล็กนะครับ แต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อยู่ราวสัก2มื้อเช้าเย็นนะครับ แต่ถ้าไซส์ประมาณ6 นิ้ว วันหนึ่งก็จะให้มื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าอัตราการกินของปลาเนี่ย ยิ่งโตก็จะยิ่งกินน้อยลง แต่ว่าอัตราการโตของเขาก็จะอยู่ในระดับเท่าเดิมนะครับ กินเก่งมากนะครับ2 โลนะครับแป๊บเดียวครับอาหาร
หมดแล้ว
กลุ่มนู้นขึ้นใหญ่เลยครับกลุ่มนู้นครับ โอ้ครับลุยกันแล้วครับลุยกันแล้วครับ สงสัยต้องเพิ่มอาหารนิดหน่อยนะครับฝั่งนี้หมดเลี่ยมไปแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วเห็นไหมกินเก่งมาก แป๊บเดียว
ฝากไปถึงพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่มีความสนใจเรื่อง ธุรกิจสายพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับ สามารถสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หาคำแนะนำนะครับ คำปรึกษาดีๆจากเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ ประสบการณ์ของเรานะครับมากกว่า30 ปีนะครับในการดำเนินธุรกิจ การเลี้ยงพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับ ตั้งแต่รุ่นเตี่ยผมแล้วนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่มีความสนใจเรื่องธุรกิจสายพันธุ์ปลากระพงนะครับจะนำไปเลี้ยงเป็นธุรกิจนะครับเลี้ยงต่อให้เป็นปลาใหญ่นะครับก็สามารถเลี้ยงได้เลี้ยงในกระชังเลี้ยงในอ่างเลี้ยง ในบ่อดินนะครับสามารถเลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยแล้วกันที่มีความสนใจนะครับทางเพชรก็ยินดีให้บริการให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ
ไม่พอ
หมดไปแล้วครับ1กระป๋องนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวเอา
เราจะมีเวลาในการให้เขานะครับมื้อหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือ30 นาทีนะครับ หมดเรียบร้อยไปแล้วครับ2 กิโลกว่านะครับ กินเก่งมากนะครับ ปลาในนี้นะครับในถังนี้นะครับประมาณ 25,000 ตัวนะครับ 20,000 กว่าตัวนะครับในนี้ อีกประมาณ3 วันเราก็จะแยกไซส์แล้วนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับมีข้อมูลอะไรที่อยากสอบถามก็ติดต่อพูดคุยทางเพจพันปลาฟาร์มได้นะครับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่คอยติดตามกันนะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อนละกันสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ